ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
ว้าวอยู่เด้เมื่อเช้าเจ็ดแปด บ้านว้าวเนี่ยมันออกเลย
น้องแอนถูกเลขน้องแอดมินจ้ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณสมจิตใครได้ดูคลิปแอดแอนบ้างคะ
ไม่เป็นโจ๊กไปสิเด้อ เย่อยู่ทางหลัง
ไม่ได้ใช้เสาปูนนะคะใช้เสาปูนค่ะใช้เสา
ปล่อยมันรถปล่อยน้ำมันไป
พยาบาล
ปูน
รถไปแล้วก็แห้งแล้วทั้งนั้น เอาไปตัดไว้ละเด้
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เขาสั่นระยะรุ่นไหน
ค่ะนะคะฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
เจ้าไปวัดเบิ่งได้บ่
คุณกมพรนะสวัสดีค่ะนะคะเสา
พอกันหมด
บ้า
ปูนค่ะใช้เสาปูนอยู่ค่ะ
แล้วพอกัน
ตอนนี้เสากำลังยกเข้าไปด้านในแล้วนะคะคุณหยงสวัสดีค่ะพี่หยงด้วย
งั้นมาบอกกันมันยังไง เบิ่งไปเบิ่ง
นะคะ
บ้ากายโรงพยาบาล พอเฮ็ดไอ้
อ่าไปแล้วลุงพลลงมือนะคะทำบ้านส
สั่นเงา
เอา
ว
ต่าง
เพิ่นว่า
แล้วนะคะตอน
เตะ
สัน
นี้นะคะ
กันไป
นะคุณลุงถ้าทำอะไรปุ๊บก็จะ
เพิ่นว่าเจ้า นี่เมียใครตีเนี่ย
เรียกว่าไวค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้ก็
อ๋อ ม้วนจะเตะบ่ เมียเจ้า
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้อีกเยอะเลยเนาะนะคะ
โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโหเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ อืมก็พักเบรกกินลูกชิ้นก่อนนะคะ
ตารางเมตรอะไรแล้วครับ
อืม ทีมงานก็พักเบรกทานลูกชิ้นก่อน
เอ้าทุกเจ้ากินตารางเมตรเบิดไปเลยนี่
โอ้ลูกชิ้นผักเยอะมากเลยนะคะนู่นนะคะจ้ะ
เงาสาม
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
เงาสามสั้นสามแสดงว่าเสาหน้าได้เนาะเสาต้น
เสาเสาหลังค่อยเอามาสั้นที่สุดเสาหลัง
ลุงแกเป็นคนที่ คิดไวทำไวค่ะนะคะ อ่าลงมือทำไวนะไม่รีรอช้าไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง
กินเบิดคนแน่
นะคะเพิ่นก็ถ้าคิดปุ๊บถ้าจะทำอะไรก็จะลงมือทำทันทีนี่คือลุงพลนะคะค่ะ อ่าเหมือนกับเอ่อลุงแกมี plan ที่จะทำอะไรปุ๊บแกก็จะ
เอาตัวนี้บอกเลยปีนึงเลยป่ะ
พาทีมนะงานทำนะคะ
วันนี้
บางทีก็อาศัยเวลาพักนะคะ ช่วงที่เมื่อวานนี้ก็พักนะเนื่องจากวันพระเนาะนะคะเมื่อวานนี้ก็
บอ
มีการประมูลกระเป๋านะคะประมูลกระเป๋านะคะเมื่อวานนี้
สองเมตรเก้าสิบนะ เสากลาง เสาหน้าสามเมตรยี่
เป็นกระเป๋านะคะที่ของเอ่อบอสยูนะคะแฟนพี่นาทีนะคะค่ะนะคะซึ่งเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านประมูลมาเนาะนะคะก็มาส่งมอบต่อให้กับเอ่อนักเรียนนะคะอาหารกลางวันนะคะนะคะแต่ว่าเมื่อเช้านี้มีบางคนนะคะไม่รู้ใครนะคะแถวแถวสี่กอนั่นแหละนะคะก็บอกว่าลุงกับป้าสงสัยจะไม่มีเงินกินข้าวแล้วมั้งถึงได้เอากระเป๋ามาประมูล นะคะก็คือเป็นคนที่จิตใจนะคะไม่ค่อยดีนะคะเอ่อแสดงว่าเขาไม่ได้ดูไลฟ์สดเลยเนาะนะคะคือกระเป๋าที่เราประมูลเนี่ยนำไปเป็นสนับสนุนอาหารกลางวันนะคะเด็กนะคะที่โรงเรียนนะคะใกล้วัดบ้านเดือนะคะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่อิจฉาลุงพลป้าแตนค่ะนะเอสเอ็นคิดว่าน่าจะอิจฉาเนาะแล้วก็ไม่ได้ดูหัวข้อเขาด้วยนะ
ตัวนั้นเสาหน้า เสาหน้า เขาเอาตัวใดกันตัวต่ำสุด
เวลาพูดก็พูดหน้าตาเฉยนะคะว่า
ต่อตัวผีเลยเป็นหลังนะเอาเลยตัวนี้ต่ำสุดเลย
สงสัยเขาไม่มีจะกินแล้วถึงเอากระเป๋ามาประมูลนะ
แต่งให้ได้สามทิศตัวนี้มั้ย
เออเอสเอ็นก็ฟังดูเมื่อเช้าก็ยังทะแม่งทะแม่งอยู่
เอาเสียมจงมา เอาเสียมมาเสียมมาเร็วๆเสียมมาถากมามามา
น้องนำโชคล่ะคะน้องนำโชคอยู่กับแอดชัยในบ้านค่ะ
ไปไปลุงมาเร็ว
ทำไมบ้านสวติดดินล่ะคะกลัวงูค่ะ
เร็ว มา ไล่เห็ดเปียกนะ
ไม่ใช่ติดดินค่ะกำลังจะตั้งเสาค่ะ
ตามปากกายเพราะแค่ปากกายนะ
นะคะเป็นการวัด นะคะเป็นการวัดนะคะจาก มีเสาค่ะคุณยา
เอาเบิ่งเลย
คุณใจแอนใจแอนสวัสดี
เดี๋ยว
เอาเบิ่งเลยขีดเบิ่ง
ค่ะนะคะ
ตำแหน่งนี้ละ
อืม
เตรียมหน่อยได้เตรียมมันตับปาก
นะคะเป็นการสนับสนุนอาหารกลางวัน
ไปเพื่อน
โอ้ได้สองเมตร
โรงเรียนโรงเรียนไรแอดชัยนะ
นะ
เอา
โรงเรียน
F F อะไร
ถ้าอะไรตัวติด
เอ่อ
ชิบหายเนี่ย
F O
ไม่ให้ไม่ใช่ เอฟ โอ ยูเนสโก
ยูเนสโก
อ๋อโรงเรียนยูเนสโกนะคะเป็นทุน
เอาเอาระดับเนาะตีตั้งเด้
เป็นการสนับสนุนอาหารกลางวันของโรงเรียน
นักเรียนนี่เจ็ด สองคน
เอ่อ
ป่านนู้นได้อีกเลย
เด็กนักเรียนทั้งหมดก็ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองคนนะคะค่ะเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะเด็กนักเรียนยี่สิบสองคน เป็นการเอ่อสนับสนุนอาหารกลางวันเด็กนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะได้บุญได้กุศลด้วยเด็กก็อิ่มท้องนะคะ ระหว่างแอนวันนี้ป้าไปไหนป้าอยู่บ้านค่ะทำการบ้านอยู่บ้านนะคะก็คือมีงานนั่นเองนะคะ
ไปหามาเสียมนะเสียมเสียมเอาเสียมมาโศก
พี่แอนกินข้าวยังโอ้แอดแอนไม่ทานข้าวมื้อเย็นค่ะคุณชูนะคะน้องแอน
ไปเอาเสียมมา ดึงตลับเนี่ยก็จะดึงออกกว้างหลายใส่สามสิบเส้นก็ดึงสั้นๆได้ก็ได้ดอก
แอดมินน้อยแม่นมากเจ็ดแปดค่ะถ้าใครได้ดูคลิป แอดแอนเนาะนะคะก็ทุกคนก็จะโชคดี
เนี่ยยี่สิบเก้ากับยี่สิบเก้าเนี่ยโศกมันไม่ได้ยี่สิบเก้า
นะคะจากถ้าใครดูช้าก็
ก็เอาเสามาตั้งขึ้นจะได้ระดับ
ถือว่า
เจ้าเคยเห็นเฮียนเห็นซานเนี่ยบ่ได้นี่
เรายังไม่มีโชค อ๋อขอโทษค่ะลุงและทุกคนขยันเป็นที่สุดใช่ค่ะคุณย่าเขาจะเทปูน
โอ้
ใช่กันอีกแล้ว
ทีหลังใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้แล้วหัวหน้า
เอ่อคุณณัฐพรสวัสดีค่ะนะคะ
ต้องพ่อ
ลุงอีก
ค่ะ
เนาะใหญ่เดี๋ยวเบ้านะวางขาเลยนี่
วางเอานำบ่ผมหูว่าเจ้าแค้น
สำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังนี่ให้ เดี๋ยวตำนี้อยู่เรื่อยเว้ย
นะส่วนบ้านเดือนะคะแอนพี่เสียใจมากตอนแอดมินบอกอ๋อว่ายอยังดูคลิปแอนเลย
รถข่อยละเฮีย
แม่นมากแอดแอนก็หวังว่า เอฟ ซี ดูคลิปแอดแอนเนาะ
พี่แอนไปขุดเสาขึ้นเด้อพี่แอนเด้อ
นะคงจะมีโชค ค่ะ
ขุดเสาลึกๆลงไป
คุณสาวลึกๆโอ้
วัดเอาตระดับนี่ลูกเสาไฟนี่ เสาที่ควานนะไปขุดไป
จ้า
ไม่จะมานั่ง
อ่าลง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  เอฟ ซี มองอยู่
อย่ามาอ่าง เอฟ ซี นะ
แอนขอบใจเลขเจ็ดแปดจ้าขอบคุณค่ะนะคะจ้าแอดแอนก็เตรียมที่จะให้ค่าขนมแอดมินเนาะนะคะที่ให้โชค นะคะ อืม ก็มี เอฟ ซี นะคะ
เหลือยี่สิบสาม
เห็นบอกว่าถูกกับการดูคลิปแอดแอนนะคะก็อยากจะฝาก ให้กับแอดมินน้อยนะคะก็ add ไอ ดีไลน์มาได้นะคะ
นี่ก้อนนี่ให้มันได้ตัวนี้ก่อน
ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้าค่ะ
เอาเสียมขุด บ่ได้ใกล้มาจกขุด
เอา
อันนั้นก็เสียง
ตีนเสาน่ะมันที่ถึงใจเอ็นกันดอกเออขุด
คุณเกลือมีดมานำเด้อ วางเกลือมีดมานำบานออกเลย
มันบางบอก
นะคะท่านใดที่มีโชคนะคะ
เจ้าจักตีนเสาบ่ เวอร์เวอร์ออกครับ
เรียกว่าอยากเอ่ออะไรนะ
ครับผม
เอ่อ
จะฝึกเลยนะพาเหตุงานมาสร้างบ้านสร้างเมืองมาเลยเจ้าได้ รูปไรเราเลยนี่
รับเมียสีเหลืองมาใส่
ตอนแรกไม่ที่เรื่องคิดขึ้นมาเลยเด้
โอ้ยมันเสียมีเฮาอันนี้
มีเฮา แอน แอนหันกล้องหนี้ให้หมด
โอ้
รูปผมนี้เองก็ได้สัน
ย
ไอ้กล่องคนติ
เอาสิบโจ๊กกันนะ
มันมีดึงสายเย็น
ผมก็เอ็ดเอา
เตะหัดพูดจาแม่นมากต้องขอ
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเบิ่งสิพาเฮ็ดนี่ เจ้านั้น
สามงวดเด้อแอนอ๋อจ้า
เสื้อข่อยนี่นะ
ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ
เจ้าเพชรยังมาเลยนี่
มันเป็นแบบมึงนี้
เบี้ยบอกการงานมาสร้างมาเจ็บกล้ามเอิกกำเอิกเดี๋ยวนี้ โอ้พ่อใหญ่นี่แม่
โอ้ขากินขากินยาแล้ว
กินยายัง
เขาว่า
ยาลดความหล่อบ่
ยาแก้ขัด
อย่าลดความรอธรรมดาลุงเอ้ย ต้องเข้าใจ ผู้เบา
แต่แนวแท้กินยาลดความหล่อเจ็บองค์เจ็บเอิกบ่เดี๋ยวนี้
ผู้เบาผู้เบา
เก็บกล้ามนมนี่แหละ
เอามาวัดเบิ่ง
พอมาขยับนี่พอ ขยับต่อออกกันเนาะ ขยับเสา
นี่ตำแหน่งมันที่ได้นะ
เอาไปใช้
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เอ้าเลิกเอา
อ่านะคะก็มี
มันที่ถึงใส่เอ็นต่อก็จะเอาเสียมนี่
เอ่อเอฟซี นะคะที่ถูกนะคะ อ่า
ใส่เสียมด้ามให้คุด
เรียกว่า ดูจากช่องแอนเนาะนะคะเพิ่นก็ ส่งมอบนะคะ
จะว่าได้เอาสอง
ค่าขนมให้น้องแอดมินน้อยนะคะขอบคุณพี่ ไมายนะคะไมายด้วยนะคะ
เสาสามรุ่น
เอานี่ไม่ใช่ตั้งนี้
มันเหมือนไม่อยากกว่าเก่าบ่
ตัวยาวๆไอ้มันสับปูนมันนะเพราะว่ามันไม่กินมัน
บ่ยาก บ่ยากแต่ปูนนะ บ่ยาก
โอ้ตายตายตาย
เสาไม้ยากกว่าเสาปูน
เพชร
พี่ธนิดาบอกดูอยู่ค่ะแต่ซื้อไม่ทันห้ารองวดหน้าอ๋อ
ใส่ มันยี่เก้าครึ่งบุ ไปเอาไป ไป
ตัวไหนจะ ลงมาถึงด้วย เห็นบ่
ไปเด้อพี่แอนเด้อ
อะไรเสิร์ฟอีก
พี่แอนเอ้ย
ครับ
ไปเด้อ
จ้าไว้นั่นแหละเดี๋ยวเฮ็ดเอง
ไปไปได้ไปได้
โอ้ย
อย่ามีน้ำโหได้อย่ามีน้ำโหได้
อย่าคุณลุง
เออ
มันตัดตัด
เบนบอกจอล่อเปล่านะ
อย่าเราอย่า
เออถ้าไม่ทำนะ
ลุงลุง
ถ้าไม่ทำก็จะไล่ออกทั้งหมดจากพื้นที่นะ
ลุง ลุงเขาบอกว่าขันติขันติ
ไม่ขันกับใครละ
<laughs> คุณวิรุธสวัสดีค่ะ คุณโจน้องเอ็นด้วยหมดเลย
มานั่งขันอยู่นี่ไม่ได้ขันกับใครล่ะ
<laughs> ขันติขันติ
เอ้ย
ว่าจะคุณลงได้
จะขันห้าขันแปดอะตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้
เลิกกูไปยังผมได้
ไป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 ทำมันจะมืดจะค่ำจะได้เอาเสาลงหลุม
ขี่รถมาไปไหม
เอามาเสียงดังมาเนี่ย
ขี่รถมาใส่น่ะ
เอาไม่ได้ ซับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าหยังให้ได้เฮ็ดน้ำข้นเฮ็ดหยังเลย
โอ้ยเอ็นน้ำนี่ พูดจำด้วย
ทำมันกองไปกองมันเลยครับกองไปกองมันด้วย
ลุงโทรศัพท์ลุงเปล่า แอนเราก็ถูกเจ็บแต่อ๋อ <laughs> จ้าจ้า
เดี๋ยวเอาออกก่อนเถอะ โอ้เนาะเปล่าไปเถอะ
<laughs> จ้าดีใจด้วยนะคะ
เจ็บมือคอยเฮ้ยตัวซ้ำเก่าสิว่า
ดีใจด้วยค่ะ
เฮียไปนิ้วนึงสิว่าหั่น เสามันอยู่ตรงนี้เข้าใจบ่เตรียมเสาตัวนี้ปุ่น
ตีน ตีนจะบังเนาะ
ตีนก็ต้องบานออก เจ้าบ่เห็นว่าตีนเสามันบานจากเส้นเลยนี่ฮะ
โอ้ เดี๋ยวจะพูดออกไปไล่ฝั่งนู้นบ่ได้ใส่
เฮ้ยเนาะ
เออทั้งมีแต่ใส่
เจ้าบ่เห็นว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ฮะ
โอ้เห็นเห็นเห็น
ลบก่อนเด้อมุมกล้องไปเด้อ
โอ้ยยามพอจะก่อนมึง
เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก
ยาน
แพงลบกัน
อย่าลุง อย่าช้า
แพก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 
โอ้ยเนาะตัดเอาดิทอดเอาได้ไหมยังนี่
พูดงานไม่ใช่ไม่ได้งานหมด
ลุงกับลุงหวางชอบหยอกกัน
ยามกินหัวอาหารบ่ยามแก็บแก็บแก็บ
ชอบหยอกกันนะทุกคนมันเป็นแบบ
แม่นผมเอาไอ้ ปศุสัตว์บอกว่า
เอ่อความ
สีสันสีสัน
ให้เอาลำให้เอาลำอ่อนผสม
เออมันเป็นสีสันนะทุกคนนะ มันสนุกเด้
อาหารหมูน้อย
ถ้าลุงไม่ได้หยอกลุงหวาง
บ่แม่นดอก
ไอ้เพราะว่าต้องเพิ่ม
เนี่ยไม่รู้เป็นไรนะ
กวนซื่อนี่
วิตามินเอ้ยเพิ่มแคลเซียมให้ตัวเขา
เออน้องแอนได้เยอะไหมคะ
เรียกการงาน
อืม
ก็เลยเอาเอาลำ
มาสั่ง
อ๋อ
ผสม
แอดมินบอก
อ่าลืม
อืม
อาหารหมูน้อยให้กิน
ดูคลิปแอนหรือเปล่าคะ
แม่นเพิ่นบอกว่าต้องต้องให้กินนมนำ
หรือว่าดูคลิปใครเอ่ย นะคะ อืม
อาบละห้าลิตรอ่ะ เพิ่นบอกถ้าสามเดือนสามเดือนให้
<laughs>
ให้ให้
เอาอีกแล้วลุงบอก
ออกปุ๊บแม่มันก็ลุกบ่ขึ้นเลยพอลุกบ่ขึ้นพระเจ้าก็ขึ้นเขียงเลย
ไป พาไปเบิ้ง
ไหน
ไปได้พี่แอนไปเฮ็ดได้
ลุกบ่ขึ้น
ฮะ
ไล่หนีได้
ไปขุดหลุมเจ้านั่นน่ะ ลุงบอกให้ไปขุดหลุม
ไปได้ไล่หนีได้เขาไม่ได้ให้อยู่นะได้
โอ้ย
ว่าไปไปน้ำเมดาเพื่อมา
เออ
รักหรือรักหรอกจึงหยอกเล่นจ้ะอ๋อจ้ะ
หลุมแล้วนะนะ
บ่รักไผละคนที่ไล่หนีให้เบิดผู้ใดเฮ็ดเวียกซอย
ดูแอนย่าอาชิอ๋อจ้ะจ้ะ
มันเป็นหลุม
ข่อยนะ
อืม
เว้นบ่เขาเว้านะ
อีหยัง
บ่เฮ็ดซอยเดี๋ยวสิบ่ให้อยู่นำเด้อ
โอ้ยบ่ได้เลยเนี่ย
เออ ไปใส่ก็ไปเด้อใส่หัวไป